สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีการได้ประชุมกันนะคะ ก็มีทั้ง รองนายกมหาดไทย รองนายก ดี อี นะคะ แล้วกสทช โอเปอเรเตอร์นะคะ แล้วก็มีทั้ง เอ ไอ เอส ทั้ง True นะคะ แล้วก็ท่านปลัด แล้วก็ เอ็น ที นะคะ มารวมกันแล้วก็คิดว่ามาถอดบทเรียนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเราสามารถปรับปรุงแก้ไขตรงไหนได้บ้างนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ได้ข้อสรุปมาก่อน เพราะว่า Cell Broadcast ที่จะมาเนี่ยจะมาช่วงประมาณเดือนกรกฎานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีกจะทำอย่างไร แล้วเมื่อกี้ก็มีการได้พูดคุยว่าสมมตินะคะเหตุการณ์สมมติเท่านั้นนะคะ มีแผ่นดินไหวอีกล่ะ อีกรอบนึงเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็เรียง flow งานกันทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือได้ข้อสรุปว่าก่อนตั้งแต่วันนี้จน ก่อนวันที่ Cell Broadcast จะมาซึ่งเดือนกรกฎาเนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้าง ก็แบ่งเป็นสองช่วงเวลา เพื่อที่จะ work ใน flow งานให้ชัดเจนนะคะ เรื่องแรกเลยที่จะทำนะคะ เราก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงระบบ เอส โอ พี นะคะ ส่งข้อความได้เลย จากที่รับข้อมูลจากกรมอุตุนะคะ โดยที่ปภนะคะไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ในเรื่องของข้อความอีก เราก็จะมีการวาง pattern ของข้อความไว้เลย เช่น แผ่นดินไหวเกิดขึ้นทำอย่างไร แล้วก็ส่งข้อความได้เลย ซึ่งตอนนี้ค่ะ ประเด็นปัญหามันมีอยู่ว่าตอนที่ Cell Broadcast จะไม่ได้เนี่ย มันมีในเรื่องของการส่ง message ที่เห็นว่ายังได้แค่ Android อยู่ ซึ่งมี Android เจ็ดสิบ ล้านเบอร์ แล้วก็ Apple อีก ห้าสิบ ล้าน ซึ่งตอนนี้ทางกสทช.ก็ติดต่อในเรื่องของ Apple ว่าให้สามารถรับข้อความได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือขยายเบอร์ให้ให้เพิ่มมากขึ้นอยู่นะคะ สรุปก็คือเอาใหม่เรียงทีละข้อนะ ข้อแรกนะคะ เปลี่ยนแปลงระบบ เอส โอ พี ส่งข้อความได้เลยจากที่รับข้อมูลจากกรมอุตุ โดยที่ปภ.ไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ข้อความ ซึ่งจะใช้เวลาระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งต้องเป็นข้อความที่กระชับถูกต้องเข้าใจง่าย อันที่สองนะคะ ระหว่างรอ Cell Broadcast ระบบเต็มให้ใช้เป็นระบบ Virtual Cell Broadcast ก่อน หรือเรียกว่า ซี บี อี นะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ใช้ไปก่อนที่จะกรกฎานะคะ แล้วก็เฉพาะ Android ในจำนวน เจ็ดสิบ ล้านเลขหมายจากปภ.ส่งตรงไปที่ Operator ได้เลยนะคะ ส่วนในระบบ iOS จำนวน ห้าสิบ ล้านเลขหมาย ให้ใช้การส่ง เอส เอ็ม เอส ไปก่อน โดยที่ให้ทางปภ.ส่งตรงไปที่ Operator ได้เลย ก็คือปภ.ส่งตรงไปที่เครือข่ายนะคะ แล้วก็ กระจายสู่เบอร์ประชาชนได้เลยนะคะ โดยที่ทาง ดี อี และกสทช.นะคะ จะเร่งเจรจากับทาง iOS นะคะ เพื่อเร่งให้สามารถใช้ระบบ Virtual Cell Broadcast ได้ชั่วคราวนะคะ ทั้งหมดนี้จะสามารถใช้ได้ทันทีก่อนที่ระบบ Cell Broadcast เต็มรูปแบบจริงจะสามารถใช้ได้ช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งในขณะนี้ขอเรียนว่าระบบเตือนภัย เอส เอ็ม เอส หรือ Cell Broadcast เป็นเพียงวิธีการหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในการแจ้งเตือนภัย แต่รัฐบาลก็จะมีการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนด้วยผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook แล้วก็โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจอย่างที่เคยได้สื่อสารไปแล้ว ช่วงช่วงวันที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะ แล้วก็จะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ซึ่งทางปภ.จะส่งให้กับทางสื่อหลักอีกครั้งนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ให้กรมประชาสัมพันธ์ก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์เบื้องต้นไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย SMS เมื่อกี้ที่คุยกันทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นในการแจ้งเตือน Cell Broadcast มาดียังไง ก็คือว่าจะสามารถกระจายทุกเลขหมายได้รวดเร็ว แล้วเมื่อกี้ที่ลองเนี่ยคือจะมีเสียงเตือนขึ้นเหมือนเวลาเอ่อถ้าเบอร์ที่ต่างประเทศเนี่ยค่ะ เขาจะมีเหตุการณ์น้ำท่วมพายุเข้าอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีเสียงดังขึ้นมาในโทรศัพท์เลย ไม่ว่าโทรศัพท์ของท่านจะปิดเสียงอยู่หรือไม่ มันก็จะดังเตือนเป็น alert เตือนขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เอาไว้เตือนในเรื่องของเรื่องสำคัญ เช่นแผ่นดินไหวหรือเหตุการณ์ใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นค่ะ โอเค มีคำถามสื่อมวลชนไหมคะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ